ยินดีต้อนรับสู่ เอส เค Auto ช่องที่คุณวางใจได้สำหรับการรีวิวเชิงลึก การวิเคราะห์เชิงเทคนิคและการนำเสนอข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศ ยานยนต์แห่งอนาคตและนวัตกรรมทางทหารระดับโลกวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในยานเกราะที่ล้ำสมัยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นคือรถถัง THM Thailand รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถถังคันนี้แสดงให้เห็นถึงการก้าวกระโดดครั้งสำคัญด้านการออกแบบรถถังยุทโธปกรณ์ และสะท้อนให้เห็นถึงการลงทุนของประเทศไทยในด้านนวัตกรรมและความร่วมมือระดับนานาชาติเพื่อความมั่นคงในอนาคต ตลอดการรีวิวครั้งนี้เราจะพาคุณเจาะลึกถึงที่มาของโครงการ THM วิศวกรรมที่ทำให้รถถังคันนี้แตกต่าง รายละเอียดทางเทคนิคสมรรถนะการรบบทบาทในสนามรบสมัยใหม่และความสำคัญต่อประเทศไทยรวมถึงภูมิภาคโดยรอบ โครงการ THM Thailand Tank เกิดจากแผนการปรับปรุงกองทัพที่มีเป้าหมายมอบรถถังหลักที่สามารถทัดเทียมกับมหาอำนาจทางทหารทั่วโลก เดิมทีประเทศไทยใช้รถถังนำเข้าหลากหลายรุ่น แต่ตระหนักว่าต้องการรถถังยุคใหม่ที่ตอบโจทย์ภัยคุกคามและความท้าทายในภูมิภาค รถถัง THM หรือ Thai Heavy Machine จึงถูกพัฒนาขึ้นเพื่อรวมเอาความคล่องตัว อานุภาพการยิงการป้องกันและระบบดิจิทัลเข้าด้วยกันหลังจากหลายปีขององค์การพัฒนารุ่นปี สองพันยี่สิบหก ก็ถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการและกลายเป็นจุดสูงสุดของความสำเร็จในการพัฒนากำลังรบไทย การออกแบบของ THM มีรูปลักษณ์ที่ทรงพลังโครงสร้างเกราะลาดเอียงพร้อมแผงเสริมแบบโมดูลาช่วยเพิ่มการป้องกันและลดการตรวจจับจากเรดาร์ เกราะหลักทำจากคอมโพสิตขั้นสูงร่วมกับเกราะปฏิกิริยา ช่วยต้านทานการเจาะเกราะและหัวรบเจาะเกราะแบบหัวรบทรงพลัง นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุกที่ใช้เรดาร์และอินฟราเรดเพื่อตรวจจับขีปนาวุธหรือจรวดที่พุ่งเข้ามา แล้วตอบโต้ด้วยมาตรการสกัดกั้นก่อนจะกระทบเป้าหมาย การผสมผสานระหว่างเกราะหลายชั้นและระบบป้องกันเชิงรุกนี้ทำให้ THM มีความอยู่รอดใกล้เคียงกับรถถังชั้นนำของโลก หัวใจหลักของรถถังคือปืนใหญ่หลัก และ THM ก็ไม่ทำให้ผิดหวังมันติดตั้งปืนใหญ่เรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ที่สามารถยิงกระสุนได้หลายชนิดตั้งแต่กระสุนเจาะเกราะแรงสูงกระสุนระเบิดแรงสูงต่อต้านรถถัง ไปจนถึงกระสุนระเบิดอากาศที่ตั้งโปรแกรมได้ ปืนหลักมีระบบรักษาสมดุลทั้งแนวตั้งและแนวนอน ทำให้สามารถยิงแม่นยำได้แม้ขณะเคลื่อนที่ ระบบควบคุมการยิงผสานกล้องถ่ายภาพความร้อน เครื่องวัดระยะเลเซอร์ และคอมพิวเตอร์คำนวณวิถีที่ใช้ เอ ไอ ในการปรับแก้ตามสภาพลมการเคลื่อนที่และโปรไฟล์เป้าหมายผลลัพธ์คือความแม่นยำสูงในการยิงครั้งแรก ไม่ว่าจะโจมตีรถถังศูนย์บัญชาการ หรือแม้กระทั่งเป้าหมายทางอากาศอย่างเฮลิคอปเตอร์ นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลหนักขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ติดตั้งบนป้อมปืนเพื่อป้องกันกำลังพลและภัยคุกคามทางอากาศ ในด้านการเคลื่อนที่รถถัง THM โดดเด่นด้วยขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้ารุ่นใหม่ที่ผสานระบบไฮบริดไฟฟ้าทำให้มีอัตราเร่งที่ดีประหยัดเชื้อเพลิงและมีลายเซ็นความร้อนต่ำระบบกันสะเทือนถูกออกแบบให้ปรับตัวได้กับทุกสภาพพื้นที่ ตั้งแต่ป่าดงดิบพื้นที่ชุ่มน้ำไปจนถึงทะเลทรายหรือภูเขาหินมีความเร็วสูงสุดบนถนนราว เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนอกถนนประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะปฏิบัติการราว ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้งทำให้ปฏิบัติการได้ยาวนานโดยไม่ต้องพึ่งพาการส่งกำลังบ่อยครั้ง ลูกเรือของ THM มี สาม นายประกอบด้วยผู้บังคับการพลปืนและพลขับระบบอัตโนมัติในการบรรจุกระสุนและการเล็งช่วยลดจำนวนพลประจำรถลงจาก สี่ เป็น สาม เพิ่มประสิทธิภาพและลดพื้นที่ภายใน ห้องภายในออกแบบด้วยหน้าจอดิจิทัลระบบสัมผัส ช่องมองรอบทิศทางของผู้บังคับการ และระบบสื่อสารที่เชื่อมโยงเข้ากับเครือข่ายสนามรบ ทุกตำแหน่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อลดความเหนื่อยล้าในภารกิจระยะยาว เอ ไอ ยังช่วยในด้านการตรวจจับเป้าหมาย การวิเคราะห์ระบบและการตระหนักรู้สถานการณ์ในสนามรบ สิ่งที่ทำให้ THM โดดเด่นอีกอย่างคือการบูรณาการกับสนามรบดิจิทัล รถถังติดตั้งระบบจัดการรบรุ่นใหม่ที่เชื่อมโยงกับโดรน เครื่องบินลาดตระเวนและหน่วยภาคพื้นดินอื่นๆทำให้สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลได้แบบเรียลไทม์ ลูกเรือจึงได้รับข้อมูลสดเกี่ยวกับตำแหน่งศัตรู ความเปลี่ยนแปลงของภูมิประเทศและสถานะของหน่วยพันธมิตรความสามารถนี้ทำให้ THM ไม่ได้ต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวแต่เป็นส่วนหนึ่งของระบบรบที่มีความเชื่อมโยงสูง การอยู่รอดในสนามรบยังได้รับการเสริมด้วยเทคโนโลยีพรางตัว รถถัง THM มีลายเซ็นอินฟราเรดและเรดาร์ที่ต่ำ ระบบไอเสียผ่านเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนเพื่อลดความร้อนที่ตรวจจับได้ อีกทั้งยังติดตั้งเครื่องยิงควันหลายสเปกตรัมที่สามารถบดบังการตรวจจับทั้งด้วยสายตา อินฟราเรดและเลเซอร์นี่ทำให้รถถังสามารถเคลื่อนย้ายหรือถอยกำลังออกจากพื้นที่อันตรายได้อย่างมีประสิทธิภาพ THM ยังถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับสภาพแวดล้อมของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะ มันมีระบบกรองอากาศขั้นสูงสำหรับความชื้นสูง ฝุ่นและฝนมรสุมเครื่องยนต์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ป้องกันน้ำเข้า รถถังสามารถลุยน้ำลึก หนึ่งจุดสอง เมตรได้โดยไม่ต้องเตรียมการและหากติดตั้งอุปกรณ์เสริมยังสามารถปฏิบัติการแบบสะเทินน้ำสะเทินบกได้ เหมาะสมอย่างยิ่งกับภูมิประเทศของไทยที่เต็มไปด้วยป่า แม่น้ำและที่ราบชายฝั่ง การทดสอบรถถังรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ผ่านทุกสภาพพื้นที่ทั่วไทยทั้งภาคเหนือที่เป็นภูเขาภาคกลางที่เป็นที่ราบและภาคใต้ที่เป็นป่าดิบชื้นผลลัพธ์ที่ได้คือความน่าเชื่อถือสูง ความแม่นยำขององค์การยิงและประสิทธิภาพที่มั่นคงในสภาพอากาศร้อนชื้น ผู้สังเกตการณ์ทางทหารยอมรับว่า THM สามารถเทียบเคียงกับรถถังหลักชั้นนำของตะวันตกและตะวันออกได้อย่างสูสี การนำรถถัง THM เข้าประจำการจึงเป็นการเสริมกำลังที่สำคัญต่อกองทัพบกไทย ช่วยให้ประเทศลดการพึ่งพารถถังนำเข้าและสร้างความเป็นอิสระทางเทคโนโลยี การมีโครงการพัฒนาเองไม่เพียงแต่สร้างความมั่นคงด้านการปฏิบัติการ แต่ยังช่วยเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศ สร้างงานและพัฒนาความรู้วิศวกรรมขั้นสูง รถถังนี้ยังเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าประเทศไทยมีความมุ่งมั่นที่จะปรับปรุงกองทัพและรักษาอธิปไตยท่ามกลางสภาพแวดล้อมด้านความมั่นคงที่ซับซ้อน นอกเหนือจากนั้นการปรากฏตัวของ THM ยังส่งผลต่อสมดุลความมั่นคงในภูมิภาค การประจำการของมันทำให้ไทยมีศักยภาพในการป้องปรามและสร้างเสถียรภาพ โดยประเทศเพื่อนบ้านและมหาอำนาจย่อมต้องคำนึงถึงปัจจัยนี้เมื่อประเมินกลยุทธ์ในภูมิภาค ในอนาคตโครงการ THM มีแนวโน้มที่จะพัฒนาต่อไปไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งระบบไร้คนขับ การใช้ระบบป้องกันเชิงรุกด้วยเลเซอร์ หรือแม้กระทั่งเทคโนโลยีปืนแม่เหล็ก ระบบไฮบริดอาจพัฒนาต่อไปสู่โหมดเงียบสำหรับการปฏิบัติการลับ และอาจมีเวอร์ชันเฉพาะสำหรับการรบในเมือง การลาดตระเวนหรือการสนับสนุนไฟหนักความยืดหยุ่น เช่นนี้ทำให้ THM มีศักยภาพที่จะยังคงทันสมัยในทศวรรษต่อๆไป สำหรับประชาชนรถถัง THM สองพันยี่สิบหก ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจ มันแสดงถึงความก้าวหน้าของชาติและความสามารถในการแข่งขันในเวทีโลก และสำหรับวงการป้องกันประเทศมันคือตัวอย่างขององค์การที่ประเทศกำลังพัฒนาสามารถสร้างยานเกราะขั้นสูงด้วยการลงทุนที่เหมาะสมและวิศวกรรมเชิงสร้างสรรค์ ดังนั้นรถถัง THM Thailand รุ่นปี สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่แค่เหล็กและอาวุธแต่เป็นภาพสะท้อนของยุทธศาสตร์ ความมุ่งมั่นและความทะเยอทะยานของชาติไทยที่จะปกป้องอนาคตและยืนหยัดบนเวทีโลก มันรวมเอากรอบการยิงความคล่องตัวการเชื่อมโยงดิจิทัลและความอยู่รอดเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ เป็นก้าวสำคัญที่ทำให้กองทัพไทยพร้อมเผชิญหน้ากับสงครามสมัยใหม่ เมื่อจบการรีวิวครั้งนี้เห็นได้ชัดว่ารถถัง THM Thailand สองพันยี่สิบหก คือความสำเร็จทางเทคนิคและหมุดหมายเชิงยุทธศาสตร์ มันเสริมความแข็งแกร่งให้กองทัพไทย ผลักดันอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และตอกย้ำถึงความตั้งใจในการพึ่งพาตนเอง สำหรับผู้ที่สนใจเทคโนโลยีทางทหาร นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคง และผู้ชมทั่วไปรถถังคันนี้คือหลักฐานว่าการพัฒนาทางการทหารก้าวไกล และทรงอิทธิพลเพียงใด หากคุณชอบการรีวิวแบบละเอียดเช่นนี้ และต้องการติดตามเรื่องราวเพิ่มเติมเกี่ยวกับยานยนต์ล้ำสมัย เทคโนโลยีด้านการป้องกันและนวัตกรรมทางทหารอย่าลืมกดติดตาม เอส เค Auto การสนับสนุนของคุณจะช่วยให้เราสามารถนำเสนอคอนเทนต์คุณภาพสูงและรีวิวเชิงลึกได้มากขึ้น ขอบคุณที่รับชม เอส เค Auto แล้วพบกันในวิดีโอต่อไป